อัปเดตราคาน้ำตาล วันนี้น้ำตาลโลกพุ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง บ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์อัปเดตราคาน้ำตาล ในตลาดซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่ตลาดหลักนะครับมีความสำคัญต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มาติดตามกันดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ซึ่งราคาที่ ซื้อขายกันในวันนี้นั้นนะครับ ก็เป็นราคาที่ปรับพุ่งสูงขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากวันก่อน อีกเป็น ถึงระดับหนึ่งเซนกว่าๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในวันก่อนนั้นนะครับ เริ่มต้นของสัปดาห์นั้นอยู่ที่ สิบแปดจุดสองศูนย์ เซนต่อปอนด์นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ราคาซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้า เดือนตุลาคมนะครับ ในรอบส่งมอบของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับ ก็ทำสถิติราคาขายอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เซนต่อปอนด์นะครับ ซึ่งก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถึงเซนกว่าๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีเลยนะครับ และ ส่งผลนะครับเป็นราคาดีอย่างต่อเนื่องไปถึง รอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยทีเดียวนะครับ ในรอบเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นอยู่ที่ ยี่สิบจุดสองหนึ่ง เซนต่อปอนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาขายที่พุ่งเลยทีเดียวในช่วงนี้นะครับ ในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งสาม เซนต่อปอนด์นะครับ ในรอบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งสี่ เซนต่อปอนด์ ในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่สอง เซนต่อปอนด์นะครับ นี่คือราคาขายน้ำตาลล่วงหน้านะครับ ราคาส่งมอบ น้ำตาลล่วงหน้าในรอบเดือนต่างๆ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ หรือถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และต่อไปถึง ปี สองพันห้าร้ หกสิบหก นะครับ ก็ราคาก็ดี ซึ่ง ราคาก็ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ราคาก็มีปรับขึ้นปรับลงนะครับ สำหรับในรอบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคานั้นดีมากเลยทีเดียวนะครับ ในการทำสถิติการซื้อขายน้ำตาล ล่วงหน้าของตลาดสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น ตลาดใหญ่ตลาดหลักนะครับ ในการซื้อขายน้ำตาลล่วงหน้าน้ำตาลทรายดิบนะครับ ของตลาดสหรัฐอเมริกา ก็ถือว่าเป็นราคาทิศทางที่ดีโดยเฉพาะในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ นะครับ ที่อยู่ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า เซนต์ต่อปอนด์นะครับ ก็ จะเป็นใน ช่วงที่นำมานะครับคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีสำหรับในรอบ นี้นะครับ ในการคำนวณราคาอ้อยขั้นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับ และยังไปส่งผลดีถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะมีราคาที่ ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ พอถึงรอบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็น่าจะมีเงินตามความปีไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็บำรุงต่ออ้อยกันให้ดีนะครับ กับ สถานการณ์ ที่ มีความต้องการน้ำตาลทั่วโลกนะครับ ก็ เป็นหนทางที่ดีก็บำรุงกันให้ดีนะครับ จะได้ คุ้มทุนคุ้มราคานั่นเองนะครับ